เจ้าพี่ ได้โปรดเมตตาผมฉันด้วย ได้โปรด ไว้ชีวิตผมฉันด้วย
กูชอบจังเลย ชอบในการที่มึงขอร้องกู เพราะอะไรรู้ไหม เพราะคำคำนี้กูก็เคยใช้กับพ่อ แต่น่าเสียดาย พ่อมึงมันไม่ให้
สอนราม
แต่กูจะไม่ฆ่า กูมีของฝากให้พ่อมึง จับตัวมัน
ไม่นะเพคะพ่อ เจ้าพี่
เขาบอกว่าไง
เขาบอกว่าอย่าฆ่าน้ำเพชร อ๋อได้พันหนึ่งอย่าฆ่าน้ำเพชร
ให้ผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะไม่ฆ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวสอนรามสอนรามเขาเรียกรางวัลแป๊บหนึ่ง
อ่ะ
แป๊บหนึ่งพ่อแป๊บหนึ่งครับ ฮะ
เดี๋ยวไปฆ่า
พ่อจะให้ค่าใครครับ ผมไม่เข้าใจผมไม่เข้าใจครับพ่อว่าพ่อพ่อห้ามพ่อไม่ห้ามไม่ฆ่าใครครับ
เขาบอกว่าไม่ให้ฆ่าน้ำเพชร
มึงยังไม่หายเป็นลมอีกเหรอเนี่ย ไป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  ห้ามฆ่า
ขอบคุณนะครับสำหรับคุณ
ห้ามฆ่า แล้วสรุปใครเขาฆ่าใครกันเนี่ย อ๋อครับครับครับ อ่ะไอ้นี่เป็นลมเฉยเลย
นี่ครับ
ทิ้งมาดิทิ้งมาดิ
ถ้าไม่ได้คงไม่ฟื้นแน่
เอาผมฆ่าต่อเลยไม่ใช่ครับ
กูลืมเรื่องหมดแล้ว